โอเคเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้รับรางวัลนี้รู้สึกตื่นเต้นไหม
มารยาริษยา <laughs> ดีใจครับดีใจที่ขอบคุณที่พี่ๆหนังหน้าโรงแล้วก็ทีมลิสอะไรแล้วก็สถาพรบุ๊กมอบรางวัลนี้ให้กับก้าวแล้วก็อยากจะขอบคุณไปถึงพี่ๆทีมงานเบื้องหลัง TharnType The Series ทุกๆคนเลยรวมถึงแฟนนักแสดง พี่ๆนักแสดงทุกคนแบบ เอ็นดูก้าวมากเขาก็คอยแบบคอยบอกคอยสอนก้าวแล้วก็จริงๆอยากขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณแฟนๆที่โหวตให้กับก้าวนะครับจนก้าวได้รับรางวัลนี้ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูหลงนะครับ
แสดงว่าถือว่าตีบทแตกมากๆ
ก็ จริงก็ขอบคุณแฟนๆแหละที่แบบเอ็นดูเราแล้วก็แบบอินกับเรามากๆครับ
โอเคแล้วเป็นไงบ้างเห็นว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีซีรีส์ที่เพิ่งถ่ายจบไปด้วย
ใช่ครับก็ใกล้จะ on ละเรื่องนิติแมนแฟนวิศวะครับ on air วันที่7พฤษภาคมนี้ทางช่องวัน31ครับ
เป็นไง character ต่างเราจะเป็นแบบมารยาริษยาอีกไหมหรือเราจะเป็นยังไง
แบบต่างกันสุดขั้วไปเลย <laughs> เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงครับแล้วก็ขี้แกล้งต่างจากหลงเลยหลงคือแบบ จะเก็บแล้วก็ร้ายอะไรเงี้ยส่วนตัวละครซองเนี่ย เหมือนพลิกบทบาทไปเลยครับ
ถือว่าตัวละครซองใกล้ตัวกว่าใกล้ตัวกว่าบทหลงนะ
โอ้โห ด้วยบุคลิกแล้วตัวละครซองไกลตัวกว่ามากเพราะว่าจริงๆก้าวเป็นคนที่แบบถ้าอยู่เฉยๆก็จะเป็นคนนิ่งๆมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงครับใช่ก็เลยจะ ต้องเหมือนปรับ character กันนิดนึง
แล้วโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่จะมี
ใช่ครับ ก็
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
เราก็แอบเปิดตัวไปเล็กๆก็แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ใกล้แล้วที่จะแบบ
เห็นอยู่
launch official ออกมาก็อยากให้ทุกคนรอดูครับอันนี้เล่นกับน้องเทอร์โบใช่ครับ
ก็ถือว่าถ้าเรื่องนี้ก็จะเล่นเป็นคู่หลักแล้วตามที่แฟนๆรอคอยเลย
เป็นคู่หลัก ใช่ก็โหเป็นแฟนรอซีรีส์คู่ก้าวหน้าเทอร์โบมานานมากๆซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้เล่นคู่กันครับ
มานานมาก แต่ถือว่านิติแมนก็ มาเล็กๆแต่อาจจะยังไม่คู่กันถูกไหม
ใช่เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันฮะคอยแบบคอยแกล้งคอยหยอกกันเฉย
ก็ยังมีให้จิ้นอยู่ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนโปรเจกต์ใหม่ได้ไหม
ๆเป็นน้ำจิ้มดีกว่าคือเราเป็นเพื่อนกันเฉยๆเลยเป็นแบบ เพื่อนๆแก๊งๆกันเฉยๆฮะ
โอเคได้ค่ะเอาวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ไหนลองฝากซีรีส์ที่กำลังจะ on หรือว่าโปรเจกต์ใหม่กับแฟนๆหน่อย
ครับก็ฝากนิติแมนแฟนวิศวะด้วยนะครับใกล้จะ on แล้วไงฝากทุกคนรอติดตามกันแล้วก็ยังมีซีรีส์อีกหลายๆเรื่องเลยมีเพลงอีกหลายเพลงที่ อัดไปแล้วก็บ้างอัดไปแล้วบ้างก็มีก็ยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับฝากทุกคนจริงๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ